วิธีการสั่งสมองคนหมดรักเนี่ย ให้กลับมารักคุณมากขึ้น กฎของการสร้างความขาดแคลน อยากให้เขาคลั่งรักต้องทำให้เขาเนี่ยเห็นค่าครับกฎของการสร้างความขาดแคลนหมายความอะไรหมายความว่าคุณต้องมีวิธี วิธีการพูดแบบมี layer ครับสมมุติครับเขาทักมาว่างคุยหรือเปล่าต่างๆพวกนี้ ให้บอกว่าสักครู่หนึ่งพอดีกำลังทำงานอยู่เดี๋ยวทักกลับไปห้ามบอกว่าว่างมีคนใหม่แล้วหรือยังสิ่งที่คุณควรตอบคือย้อนกลับไปว่าแล้วอยากให้ฉันมีหรือเปล่าคุณคิดว่าฉันมีหรือยังอะไอ้ต่างๆพวกนี้ที่มันดูเหมือนกับว่าคุณมีลูกล่อลูกชนในการพูดครับ สามจุดสอง ครับจงทำให้เขาเห็นว่าคุณมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยไม่ต้องมีเขาก็ได้ สามจุดสาม ครับยิ่งมีคนสนใจคุณเยอะยิ่งมีเสน่ห์ครับสิ่งที่มันทำให้คุณดูไม่มีเสน่ห์ที่สุดเลย คือคุณทิ้งสังคมของคุณเอง คุณทิ้งเพื่อนสมัยเรียนคบหานู่นนี่นั่นกันคือเพื่อนรุ่นไหนก็ตามแต่คุณทิ้งคุณกะว่าชีวิตนี้อุทิศเพื่อครอบครัวความรักความสัมพันธ์หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์สิ่งนี้ทำให้เสน่ห์ของคุณหายไป คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึงสิบเท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับเล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สอง หนึ่งร้อยวิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อยโพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สี่อีบุ๊กหนึ่งร้อยคำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่ห้าอีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่หกอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทแต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนและสิทธิพิเศษเฉพาะห้าท่านแรกเท่านั้นวิธีการสมัครง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง add ไลน์ ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้งหกเล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ